โอ้ย สิสุกแล้ว หนึ่งพัก สบายดีทุกคนทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศนี้ก็ประมาณสองโมงกับสิบเก้านาที ค่ะมื้อนี้ก็สิมานึ่งผักกาดสุกใส่งา ผักกาดส้ม ว้าย ว่าไปคันนมนำ ขอโทษขออภัยลืม วันนี้ก็วัน วันจันทร์วันที่ยี่สิบสาม ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ให้พบแต่ความดีพ้อแต่ความดีทุกผู้ทุกคน ฟ้าฮ้องใหญ่ดงไปหน้าฝนตกใหญ่ดงไปไกลผีเนี่ยมาไม่ไม่กระเท่าทางตาผีให้อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนปีใหม่แล้วพี่น้อง ให้เจริญรุ่งเรืองให้เจริญก้าวหน้าเด้อทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน อีกหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง อีกสักหน่อย เขาก็จะมาขัวงา สุกแล้วล่ะ โอ้ยโอ้ย เขาก็สิมาจี้บักพริก จี้บักพริกก่อน ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ สิสุก เดี๋ยวจังเบิ่งทาอันนี้สุกก่อนทามักพริกสุกก่อน หนึ่งผักกาดซ้อม ก็บ่ซ้อมปานใดนั่นล่ะพอดียังบ่ซ้อมปานใด เอาแซ่บๆเลยจั่งซี้โลด หาอยู่หากิน โอ๊ย คั่วงาก่อน บ่ใส่หลายดอก คั่วงาดำ มันบ่แม่นงาขาว อืม บาดนี้เราก็สิตำงาก่อน โอ้ ตำบักพริก ตำงาก่อนจะตำพริก ตำงาก่อน โอ้ ว่าสิตำข้าวแดกงาสู่เบิ่งลืมเลยเนาะ ฮ้อนไฟเด้ หอม หอมหอม หอมงาทุกคน ขอโทษลืม โอ้ย สาดตัวเก่านั้นเอามาปูแล้วจะไปปรุงที่หาก็บ่เห็น พริกสามหน่วยจีเรียบร้อยแล้ว เออ แมงวันกระตอม กระเทียมอันนี้นะ กินแบบบ้านๆคือเก่า กินแบบบ้านนอกคือเก่าทุกคน โอ๊ย โอ๊ย อืม ถ้าบัดโยนลงโยนลงสำลีโยน โยนลง คือสิเผ็ดแท้อันนี้เนาะ ตำแล้วบ่ทันแล้วผัดเผ็ดพันพี่นะ อ้อ คนย่านเผ็ด บาดนี้นาตาลีก็สิ คือมาหลายแท้เนาะ มันสิเผ็ดเนาะพี่น้อง เอาออกจักหน่อยก่อน เพราะว่าผักมันสิ มันสิบ่เอา นั่นมันสิ บ่เข้ากับเผ็ดหั้นนะ มันสิลงในโคกให้นะ สิยวกๆเอาจักหน่อย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว น้ำอันเป็นนัวชูรส น้ำปูน้ำปลา น้ำปลาทุกคนใส่ขวด บวงหนึ่ง เอาไปสองบวงก็ได้ แล้วต้องซีมเบิ่งอีก เกลือจักหน่อย เกลือไอโอดีนบ่ได้มีแต่เกลือกีท่าเกลือต้มเอา ต้มเอา เว้าไวๆบางเทื่อก็บางเทื่อก็เว้าไวบางเทื่อก็สิบ่รู้เรื่องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆปลาแดก อ้ายยังนี่ล่ะ ต้องเอาตัวนี้จก อ่ะครึ่งหนึ่งของบวง <laughs> เว้าบ่เป็นครึ่งหนึ่งของอันนี้แหละ ปลาแดกเราก็บ่ได้ต้มไว้มันดิบเราก็บ่อยากดิบ กินดิบแล้วมันแซ่บเราก็คนเข้ากัน ปล่อยคนเนี่ยมันมุ่นแล้วผักมันสุกเลยเนาะ ผมก็แย่หน้าแย่ตาทุกคน ไม่เอาออกสักกระเบือเลย อย่าเค็มเด้อ อื้อเอาออกซะ ไปเจ็บเด้ ถือกระสอบทาน แซ่บบ่เด้ แห่พันยังบัดนี้ แล้วก็เราจะง่าห้วยทั้งห้วยน้ำลัง กะง่าโรยหน้าเลย พวกว่าแซ่บทุกคนเอาง่าห้วย โอ๊ย ถือบักพริกก่อนนะ ชิมอีกก่อนถือชิมกับง่าแซ่บบ่ อืม ยามใดยามนั้นลืมใส่หอมลืมใส่ต้นหอมบ่ทุกคน นะเก็บมาอย่างดีมาลืมใส่ หน้าที่ใส่แต่อยู่โคกนี่แหละ ทำนี่ละ ออกมา แบบนี้เลยหน้าตาหน้ากระจังซีด้วยทุกคน ไปรับประทานกันเลย แดด คักเลย มานั่งอยู่นอกมันจังเย็นลมจังพัด ผมก็รู้ ลมก็ลมลม เอาคือเงี่ยงเนาะมันนี่เนาะ คือทอดไปได้คือเงี่ยงข้างเดียว มาเด้อทุกคนทุกคนทุกหมองทุกบอลมากินน้ำกันสุปผัก กาด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อทุกผู้ทุกคนถ้าว่าถูกอกถูกใจ ใส่งาดำอุ้มๆกินนะอืมบ่ทันแซ่บ นัว บัวยังลำเดียวน่ะ ง่ายดู บาย ง่ายบาย อืม ความมาแซ่บความมานัวซุปใส่งาทุกคน นี่ก็ลมคือเก่าเนาะ ทั้งพูดลมคือทั้งพี่จะบ่ ทั้งพี่น่ะหนาว กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำแต่เวียงแต่เว้นทุกผู้ทุกคน ย่านหนาวเพราะบ้านเฮาบ่มีน้ำอุ่น รู้เสียงลม แต่แล้วลมพัดหัวล้านนะ อืม ผักพริกกะเผ็ดพอดีบ่ได้เผ็ดแห้งพอดีพอดี เสียงลมพัดทางกะสีผมก็ถืออยู่ ขออนุญาตนะมันติดกัน เฮาบ่ได้ตำให้เฮาย้านมันนั่นเละเด้ แซ่บแซ่บ ลองเบิ่งเด้อทุกคนลองเฮ็ดคือเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดคือนางลองเบิ่ง มันหอมงาเด้ หอมงา <coughs> แซ่บคักขนาด อืม แซ่บ มาเด้อมากินนำนาตาลีเด้อทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน อยู่อันแขวงสะหวันนะเขตเมืองไชยภูทอง อยู่บ้านเวินคูนมาเด้อ มากะสิซุปมักอันนี้แหละสู่กิน ซุปผักซุปหญ้าและสู่กิน <chuckles> แซ่บ ผู้ใดเคยมาบ่บ้าน อัน บ้านนาตาลีเมือง เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตมาเบิ่งเด้อ ดินดำน้ำชุ่มข้าวฮวงใหญ่ผู้สาวงาม <laughs> ผู้สาวงาม <coughs> ความแซ่บความนัวมากินนำกันสู่ผู้ทุกคน ยุบเต็มคำข้าวอะหยะย่อยำยางอยู่นะ มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยากกินนำเด้เพิ่นว่า คนที่เฮ็ดให้คนที่ทำให้กินว่าไปแล้วจักไปไส มาเด้อมากินนำกันเด้อ คันอยากแซ่บลองทำคือนาตาลีเด้อทุกคนแซ่บ บ่ได้ โอ๊ยเสียงหยัง บ่ได้ตั๋วใด อืม ผักหอมป้อมลาวใส่หอม อืม แซ่บ กินแบบบ้านๆนะก็แซ่บแซ่บ อืมข้าวกินเบิด ไปนะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายถ้าว่าถืกอกถืกใจ กดติดตามไว้เบิ่งเด้อทุกคนทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน สบายดีสวัสดีค่ะ